สวัสดีครับผม สวัสดีครับ มาแล้วครับผม มาแล้ว วันนี้เรามาพร้อมกับแผงโซลาร์เซลล์มาพร้อมกับปั๊มน้ำไดโวโซลาร์เซลล์ปั๊มน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ไปตามไปดู นี่ครับผม ปั๊มน้ำไดโวโซลาร์เซลล์ ปั๊มน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ ยุคนี้จะไปเปลืองน้ำมันทำไมครับผม นี่ เรามีปั๊มน้ำไดโวโซลาร์เซลล์เรามีแผงโซลาร์เซลล์ นะครับผม แผงเดียวใช้ได้ อันนี้ใช้แผงเดียวครับผม มี เอฟ ซี ถามมา บอกว่าใช้กี่แผง แผงเดียว นะครับผม อันนี้สามนิ้วนะ สามนิ้วนะ เดี๋ยวนี้แผงแผงโซลาร์เซลล์นี่มีมีหลายขนาดนะ ตัวนี้แผงตัวนี้ ห้าร้อยห้าสิบวัตต์ ห้าร้อยห้าสิบห้าวัตต์นะครับผมหนึ่งแผงใช้กับปั๊มตัวนี้ เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์สบายมาก ปั๊มน้ำตัวนี้สามนิ้วนะดูดน้ำไม่ต้องพูดถึง นี่ครับผมวันนี้เราจะมาบอกท่านว่า ปั๊มน้ำไดโวโซลาร์เซลล์ ปั๊มน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ยุคนี้จะสูบน้ำทั้งทีอย่าไปวิ่งหาน้ำมัน เอาแสงแดดนี่นะครับผมเอาพลังงานแสงแดดของเราที่มีอยู่นี่แหละเอาธรรมชาตินี่นะผมไป ทำรายได้ให้กับ ตัวเรานะผมอย่าลืมครับผมท่านที่เข้ามา อยากรู้ ใช้แบบไหน รุ่นไหนเหมาะสมกับเราเราจะใช้ทำอะไร สูบน้ำใช่ไหม สูบน้ำตั้งแต่หนึ่งนิ้วขึ้นไปชอบรุ่นไหนไปดูเอาครับผมเจ้าหนึ่งนิ้วสองนิ้วสามนิ้ว นี่ครับผมใช้กี่แผงแผงเดียวนะผมใช้แผงเดียวเท่านั้นแหละนี่ ปั๊มน้ำไดโวโซลาร์เซลล์ปั๊มน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ นะผมสูบน้ำ ใส่ไร่ใส่นานะผมสูบน้ำรดผักนะผมอยู่ในไร่อยู่ในนาอยู่ในสวนหรือจะ ล้างรถทำอะไรก็แล้วแต่นะผมเกี่ยวกับการสูบน้ำได้หมดเราเราไม่ต้องไปสิ้นเปลือง รายจ่ายอื่นๆอีกเราใช้แต่แสงแดดนี่แหละเป็นตัวนำนะผมถ้ามีแสงแดดทันทีทำงานทันทีครับผมนี่คือปั๊มน้ำไดโวโซลาร์เซลล์นี่คือปั๊มน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ มีได มีแผงมี จบเลยถ้าเรามีไดโวถ้าเรามีแผงเรามีแสงแดดแค่นี้จบครับผมนะนี่ครับผมขอแนะนำปั๊มน้ำไดโวโซลาร์เซลล์ปั๊มน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ วันนี้สินค้าเราอยู่ในพิกัดตะกร้าสีเหลืองด้านล่างแล้วเข้าไปเอาเข้าไปเอาครับผมนะเข้าไปจิ้มเอาเลยสนใจตัวไหนครับผมสนใจไหน ซัมเมอร์ก็มีนะผมปั๊มน้ำไดโวก็มีนะผมแล้วชอบตัวไหนไปกดเอานะผมไปกดเอาเลยอชอบตัวไหนกดเอา